เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ เธอคือเทวดา เทวดา
ไอ้ตัน มึงลากกวงมาร่วมด้วยนี่ เห็นว่าตอนป.4 ปี 3 กวงท็อปอังกฤษ มึงให้เป็นล่ามกับผีไงวะ
มันก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละ แต่ใจจริงเนี่ย ถ้าผีมากูอยากให้มึงโดนหักคอด้วยไง เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วไง
Hear the world where to the for you and for me and the entire human race.
นี่มันเพลง Heal the World
You and for me.
มีอะไรล่ะมีไมเคิลแจ็คสัน
เฮ้ย เรียกได้จริงด้วย
เฮ้ย สวยหรือมึงสงสัยผีมันจะท้า battle ใครไม่เล่นนั่นก็กวงได้เลย
เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะ โอ้ย ไม่มีทางไป นี่
ไอ้เป็ดนี่มันมันมากเลยเหรอ
ไม่ได้มันเราแต่รำคาญ นี่เต้นอยู่ได้อะปากสักทีดิ
อ๋อ ลืมตัวไป
จัดการไปเลย เอาเลยเอาเลย
Hello โอ้โห Good evening.
เฮ้ย
How are you? Okay?
โอ้ยเป๊ะ
I have ข้าวสารเสก for you. Goodbye ลาก่อน
โอ้ยเฮ้ยมันเป็นขนาดนี้
โอ้ยอย่าปาสิ
โอ้ยปาสิปาสิไอ้ยามันจะเรียกปาปาลัสซี่มาถ่ายพวกเรา มันจะมากไปแล้วมากูปาเองนี่ไม่ไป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 
ฉันอิ่มแล้ว
โอ้โหมันพูดเป็นภาษาอังกฤษกวงแปลรูปมันบอกว่าอิ่มแล้ว
เฮ้ยอิ่มแล้วแปลว่าอีหยังวะ โอ้ให้ตายเถอะข้าวสารเสกปราบไม่ได้ถ้าทางคงจะเฮี้ยนมาก เอาวะ วิ่ง
เฮ้ยไอ้ข้าไอ้ตัวไอ้
พี่สำรวมเอง ผีไมเคิลปลอมตัวเป็นพี่สำรวมใช่ไหมนี่ถ้ามาหลอกฉันนะ ดึงให้ดั้งหลุดเลย
ดึงให้ดั้งหลุดแค่นี้ลูกตาก็จะไหลรวมกันแล้วพลอยใส
พี่สำรวม
สำรวม
อย่ามานะอย่ามานะกู
แหม หัวก็ ทองผมก็บานยังหาเรื่องผีหลอกมาจนหัวคออีกนะ
เราแค่อยากช่วยเขาเฉยๆ
แล้วมีปัญ
เราผิดไปแล้ว กลัวจะลืมตัวไปนิดนึง กูเป็นนายมึงนี่หว่า มึงด้วย
โอ้โห และอ้วกก็เป็นนายของลือพวกลือนี่ตีหัวอ้วนทำไม และที่สำคัญเนี่ยว่าไปเป็นเพื่อนเจ้านายหรือไปโดนผีหลอกมาด้วยกันนะเว้ย
ผีที่ไหนน้ำมันสำรวม
แต่โบราณเขาบอกว่าถ้าโดนผีหลอกเนี่ยแปลว่ากำลังจะได้ลาภก้อนโต
ไม่น่าเราเมื่อเช้านี่กวงในท้องผูก
โอ้โหไม่ใช่
เอ๊ะหรือว่าเป็นลอตเตอรี่เมื่อวานนี้อุ้ยโชคดีจังเลยอ่ะกำลังจะได้ลาภด้วยรีบไปซื้อดีกว่า
ลอตเตอรี่ ไอ้ตันถ้าเกิดลอตเตอรี่เป็นของจริงขึ้นมามึงกับกูนี่โง่เป็นควายเลยนะมึง
เย็นไว้อย่าให้ความโลภมันบังตาตั้งสติคิดให้รอบคอบ
ว่าคิดรอบคอบแล้ว
กวงก็คิดรอบคอบแล้ว
ได้สติแล้วใช่ไหม
เราจะซื้อลอตเตอรี่
ดีมากนี่ ว่าไงนะ
ไอ้สมองกวางมันมาขายว่าก่อนด้วยว่าต้องได้ก่อน
แผ่นดินทุกตารางนิ้วรวมพื้นที่ทับซ้อนนี่ของกวงทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นกวงมีสิทธิ์ก่อนเว้ย
อ๋อ นี่ลึกคิดจะมาหักกับว่าใช่ไหม
กูจะหักมึงในส่วนที่มึงยื่นออกมาทั้งหมดเลย โอ้โหไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยยื่นแต่แขนขามึงก็ยื่นเยอะอย่างนั้นหักมันเลยเว้ย
กูก็มีมือมีปีก
โอ้ย ลอตเตอรี่น่ะเป็นของปลอมใช่ไหม นายถือโอกาสตอนที่ฉันพูดเรื่องของสำรวมน่ะ มาหลอกพวกนี้อย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อนี่ พี่สำรวมก็มีเรื่องหุ้นเหมือนกันล่ะครับ ไปเป็นบ่างทางนู้นบ้างดีกว่า <laughs> ขอบคุณนะ
พี่ละ โอ้ย ไอ้บางตาปอน คนบางคนสอนดีๆไม่รู้จักจำ มันต้องใช้วิธีรุนแรง
ทิชะมาเซลอน ไอ้ผีไมเคิลเนี่ยมันเฮี้ยนมาก ข้าวสารเสกยังเอามันไม่อยู่ คราวหน้า คงต้องใช้แซนด์วิชเสกกันบ้างละ
โอ้โห
พี่สำรวม รีบบอกความจริงเถอะเดี๋ยวเรื่องมันจะวุ่นไปกันใหญ่นะ
พี่เพชรคือ
พี่เพชรถอย พี่พวกพี่โดนผีหลอกใช่ไหม แต่สำลีว่ามันอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้นะทั้งๆที่มันควรจะเป็นผีแล้วพวกพี่ก็เห็นผี
พอแล้ว
พวกพี่เคยได้ยินเรื่องคลิปในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า ที่ว่าไมเคิลกระโดดมาจากรถพยาบาลน่ะ
นี่ คลิปนั้นเนี่ยเขาทำขึ้นเพื่อสื่อว่าใช้อิเล็กทรอนิกส์เบี่ยงเบนความจริงละ
นั่นใช่ ความจริงไมเคิล
ไมเคิลที่ทุกๆคนเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นพวกลวงโลกก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตั้งใจมาหักหน้าเจ้าพ่อเพชรผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย
โอ้ยนี่ไม่ต้องหักแล้วแค่นี้หน้าพี่เพชรก็แย่อยู่แล้วเนี่ย
นี่จะมาหักหน้าพี่เพชรให้แย่ไปกว่านี้เหรอเนี่ย
โกรธมาก
โกรธไอ้ไมเคิลลวงโลกใช่ไหมพี่
โกรธแกสองคน ได้
โอ้โห นี่พี่ฟังเนี่ยนะ ใครกล้าหักหน้าเจ้าพ่อเพชรแล้วก็ <laughs> ไอ้จอร์จคนเนี่ยจะลากคอมันมาตืบเอง
ดีมาก
ใช่ไหมสำรวม อ้าว เฮ้ย
พี่สำรวม พี่สำรวมอ้าว
พี่สำรวม
พี่สำรวม
พี่สำรวมทำไมล่ะครับ
เปล่าค่ะ
แม่ <laughs> สนใจใส่ใจใคร่รู้เรื่องคนอื่นเป็นพิเศษเลยเนาะ
เขาเรียกว่าสอด รู้ไม่ต้องมาด่า แต่ชอบทำอ่ะ มีอะไรปะ ไปทำก่อนนะไปสอดกันนะ
พี่มะ
ไอ้จัดสำเร็จครับรับบัญชา ไปบอกโก้กับกวงนะเราต้องการกำลังคนเพิ่มด่วนเพื่อตามล่าไอ้ไมเคิลลวงโลก
ได้เลยครับ
โอเค
ไปได้
ไปกันดิ
ไปก่อนดิ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ